สวัสดีครับภูมิครับ
สวัสดีครับพบกิจครับ
ขอต้อนรับสู่รายการ บีบี Travel
บีบี แทเวล
แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่บ้าน
ใต้ดิน
แล้ววันนี้มามีก็พาพวกเรามาพักในบ้านกลางทุ่งนา
ทุ่งนา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะอยู่ได้คืนหนึ่งไหมมาดูกันขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
และตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าข้างในบ้านจะเป็นยังไงบ้าง เราจะทำอะไรกันต่อ ไปดูพร้อมกันเลยครับ
เป็นไงบ้างเด็กๆบรรยากาศ กลางทุ่งนา
ร้อนดีนะ
แล้วแล้วเมื่อกี้ระหว่างทางมาที่ที่พักเราเห็นเขาทำอะไรกัน เห็นพี่เขาทำอะไรกัน เขาดำนากันปะ
ขว้างนาดำนาขว้างนา ฮัลโหล
อุ้ยมันหัวเราะเยอะภูกิจ
แต่ไม่อยู่
มันหัวเราะภู ทำอะไรเขาถามทำอะไรอีกแล้ว
กินโอวัลติน
ไม่บอกหรอก
ตอนนี้เรากำลังจะเอากล้วยไปเลี้ยงควายกันนะครับ
มาจากรังดูดิตัวนี้ตายแล้วหนึ่ง
มันยังเดินไม่ได้ด้วย
มันร้องใหญ่เลยอ่ะ มันคือลูกอะไรนะ
น่าจะลูกหนูอ่ะ
ลืม
หมดหนูหมดโนดหมดหมดแล้วไม่ร้องแล้ว
เออรอดแล้วรอดแล้ว
ตอนนี้เราก็เจอควายแล้วนะ ไปหาควายกันครับ
สองสาม
Ready go
เออ
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปรอกินหมูหมูกระทะมื้อเย็นกันนะครับ
Let's go Let's go
ดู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 
หนีกันเองอีก
นี้แล้วก็ก็กำลังจะกินหมูกระทะมื้อเย็นอยู่นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินให้อร่อยก่อนนะครับ จะกินในฟูด้วย
อืม
แล้วตอนนี้เราก็มาย่างข้าวโพดกินกันนะครับ ระหว่างที่ตอนที่พายุจบไปพอดีเลย เสร็จแล้ว
อ่ะน้องลองกินดู
มันร้อนไงอุ่นๆ ได้ไหม
อืม อร่อยดี
ไม่หมาต้องมา
เดี๋ยวไม่ได้กินเลย
ไม่งั้นขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อ บ๊ายบาย
ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ วันที่สองแล้วนะครับ เราเรามากินข้าวตอนนี้กันนะครับ แล้วก็มาเก็บไข่ครับ ไปดูกันเลย
เมื่อคืนนอนหลับสบายไหม
สบาย
ดูแลหลานขยันต้อง
ชอบไหม
แข็งแข็ง
ชอบ
อัดอยู่อัดอยู่
เมื่อคืนเรากางมุ้งด้วยเหรอ
ใช่
ทำไมต้องกางมุ้งอ่ะ
เมื่องั้นยุงตัวใหญ่จะกัดเรา
กลางมุ้งหรือกลางลุง
มุงกินน้
อันนั้นมันลง
ำรู้
ไปช่วยไหมเหมือนกบเหล่าดินสอ
ค่อยๆหยดติ้งติ้งติ้งเหมือนน้ำหยดลงเม็ดทรายอะไรเงี้ยหยดทีละติ้งติ้งติ้งหยดเราก็วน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 อย่างเงี้ย วนช้าๆให้น้ำร้อนกับกาแฟทำความรู้จักกันนิดนึง มันจะได้ออกมามีกาแฟรสชาติที่ติด เออใช่เขาจะช้าถ้าเกิดเราหยดไวปุ๊บน้ำก็ไหลไว
อืม
สารกาแฟมันก็จะไม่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 ได้สัมผัสกับน้ำเท่าไหร่มันจะติดกับกาแฟ ค่อยหยดหยดไปเรื่อยๆหยดหยดหยดแล้วก็หยดขึ้นมาครั้งสักสามสิบวิอะไรเงี้ยแล้วก็หยดต่อเรื่อยๆหยดหยดหยดช้า จนน้ำหมดกาอะไรเงี้ย
เข้าใจไหมอยู่
นะลองดูนะ
โอเค
อ่าแล้วก็ค่อยหยดช้าๆนะ
พอหยุดแล้วก็วน
มันจะช้าอ่าครับ
ร้อนปะ
โอ้ยร้อน
ร้อนร้อนอ่ายกขึ้นสูงยกขึ้นสูงนิดนึงอ่ายกขึ้นสูง
เทเทอย่างเงี้ยแหละเออยกสูงสูงอ่า
อ่าหยดช้าช้าช้าๆนิดช้าๆนิดอ่าค่อยๆช้าช้า
เอออย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละ
เออช้าๆอย่างนั้นแหละมันก็วนรอบๆให้ทั่วกาแฟ ที่ก็มาชงกับนมมันเป็นชาเย็นชานมชาอะไรเงี้ย แต่บางคนเขาไม่ชอบใส่นมเขาเป็นชาเพื่อสุขภาพเขาก็เติมแค่น้ำผึ้งใส่มะนาวนิดนึงอะไรเงี้ย
นี่คือน้ำตาลใส่แดงเหรอครับ
น้ำตาลเราเราไม่กินน้ำตาลทรายขาวครับน้ำตาลทรายขาวนี่มันมีผล
อ๋อ
มีผลอันตรายกับเบาหวานสูงมากเลยเพราะมันมันน้ำตาลจะขึ้นโดดเลยเพราะเราทานอะไรน้ำตาลที่ไม่ฟอกสีผึ้งเนี่ยก็ต้องเดือนห้าเดือนหกเราทานไม่ได้
อ๋อ อืม
พอเดือนหกปุ๊บน้ำมันผสมน้ำฝนผสมปุ๊บมันก็ไม่อร่อยนะฮะ
อืม
น้ำผึ้งแล้วเป็น
อันนี้คือเรานับยังไงว่าเดือนห้าเดือนหกอะครับ
เดือนห้าก็คืออยู่ช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ย
อ๋อ
คือถ้าเกิดเราเติมนมไปปุ๊บเนี่ยมันจะกลบกลิ่นของคำว่าชาไป
เออน้ำ
สังเกตที่มะพร้าวน้ำหอม
อ๋อ
ที่มันเป็นโลโก้เป็นรูปแกะ
อ่ะลองเติมน้ำตาลไปสิ กลิ่นมะพร้าวน้ำหอมจะหายทันทีเลย
มีที่เป็น
เพราะกลิ่นของ
ที่เป็นรูปแกะ
ของไอเนี้ยของของน้ำตาลทรายเนี่ยมันจะกลบกลิ่นหมดเลย
รูปแกะด้วยเหรออ๋อ after you
ใช่ มันก็ขายน้ำผึ้งหย่อน
ครับมันจะกลบกลิ่นหมดเลย ถ้าเกิดใส่น้ำแข็งไปกินชื่นใจเลยนะเนี่ยเรากินชาร้อนดูก่อนก็ได้นะ
อืม เนี่ยเป็นชามะนาวน้ำผึ้ง
ชามะนาวน้ำผึ้งนะถ้าเกิดอยากจะกินน้ำแข็งก็เติมน้ำแข็งไปแค่นั้นให้ดูว่าทำให้รู้จักธรรมชาติมันนิดหนึ่งอ่ะลองกินดูก่อนนะ
ยังไม่เป็นโควิด อ่ายังไม่เป็นโควิดน้ำผึ้งเดือนอะไรนะ
ชาน้ำผึ้งเดือนเลย
เดือนห้า
อ่า
ไอเป็นถ้าเป็นเดือนหกอะ
เพราะว่า
นะ
เดือนหกไม่รู้เหมือนกัน
อย่างเขาเดือนหก
<laughs> ครับ
ฝนก็ตกพรำพำไงไม่เคย
อ่ะ
อืม
ฟังเพลงเหรอ อืม
เปรี้ยวไปไหม
อร่อยอร่อย
อะไรไหม
อร่อยไหมอืม
แต่กลิ่นมันหอมมากเลยนะพี่
หอม
ลองดูนะ
อืมโอ้ยอันนี้อร่อย
ครับ
และตอนนี้เราก็กำลังจะมาชิมไข่สดจากตูดไก่
ไข่ลวกสดจากตูดไก่
ชอบ
สิเทลงไปเทลงไป
นี่มันสดไปหรือเปล่า
ใช่มันเป็นอย่างนี้แหละ
ต้องชิมก่อนปรุงนะต้องชิมว่าสดไม่สดต้องชิมด้วยนะชิมไข่ขาวดูก็ได้
เป็นไข่ลวกไง อ่ารู้จักไข่ลวกไหมล่ะ
อืม
รู้จักผมชอบอันนี้แหละไข่ออนเซ็น่
ใช สดไหม
อืม
เป็นไง
อร่อย
อ่า
อืมอร่อย
เป็นไง
อ่าอร่อย
สดไหมสดไหม
มันต่างที่เราซื้อจากจากตลาดใช่ไหม
อืม
อืม
สด
สดกว่า
นะ
เราเพิ่งออกจากตูดไก่ไง
ออกจากตัวไก่สดเห็นไหม
เป็นไง
กินสดๆยังกินสดๆยังไม่คาวเลยนี่ขนาดลวกไม่ต้องพูดถึง
พี่เขาบอกว่ากินแบบสดๆก็ยังไม่คาวเลยนะครับ
ใช่ครับผม
อืมเพราะว่าใช้อาหารออร์
เพราะว่า
ใช่ครับ
แกนิกเลี้ยง
สดมากแล้วก็ร้อนเลย
ร้อนมาก
ร้อนแต่ไม่ได้ร้อนมาก
ร้อนเพราะว่าลวกมา
เพราะ
หนึ่ง
สามารถถอดแมสได้
ตรงนั้นเหรอ และตอนนี้เราก็กำลังไปป้อนอาหารไก่กันนะครับ อันนี้คืออาหารไก่นะครับ แต่ยังไม่บอกนะครับมันคืออะไร
เฮ้ย
ใช่อารมณ์ดี
เฮ้ย
เว้ย
นี่ครับอาหารไก่ก็คือกล้วย
เอ้า
น้องไก่อารมณ์ดีอ่า ไก่
อารมณ์ดี
นี่
พวกนี้มันเป็นไก่ตัวเมียไม่ใช่ตัวผู้ไม่มีตัวผู้ไม่มีตัวทับไม่มีน้ำเชื้อเก็บไข่เอาไว้เจ็ดแปดวันก็เสีย
จริงๆเหรอครับ
ไม่มีตัวนะฮะเพราะไก่พวกนี้เป็นตัวเมียล้วนๆเกิดมาเพื่อไข่โดยตรงเลย
อืม อ๋อ
กินอิ่มแล้วก็เดินไปไข่ไม่ถ้าเกิดไก่พวกที่เราขันขันนะต้องต้องทับก่อนถึงจะไข่ไม่ทับก็ไม่ไข่ไก่พวกนั้นมีน้ำเชื้อเวลามีน้ำเชื้อเสร็จปุ๊บต้องฟักอีกสิบห้าวันถึงจะออกมาเป็นตัวอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
นะฮะแต่ไก่พวกนี้ไม่มีตัวฮะไม่มีน้ำเชื้อมันออกมาเพื่อไข่ให้เรากินโดยตรงโอ้ยนู่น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 
โอ้โหโอ้โห
ไป
มีไม่เข้าดีกว่าเดี๋ยวไก่จิกเท้า
เต็มเลยเต็มเลย
เออมี
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวมีรอข้างนอก
มันจะเข้าได้จริงๆเหรอ
เข้าได้
เข้าได้เข้าได้แต่มามีเป็นแผลมามีก็เลยไม่เข้า
ไปไป มีให้กำลังใจนะ
เดี๋ยวมีให้กำลังใจ
นี่นี่นี่เวลาป้อนนี่เออเท้าเตะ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 มาเตะมาเตะมา
มีเท้าเป็นแผลเข้าไม่ได้
เอาเอาเอาไก่กลับเข้าไปเนาะ
อ่ะ อะไร
เข้าไปเข้าไป
จับไก่
จะเข้าไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยมัน
จับไก่จับไก่
แล้วแล้วจะไปเลยมากันเลยเหรอ
มัน
จับไก่จับไก่
มันคาบกล้วยแล้วมันหนีหนีออกจากคอก
นี่เราต้องรีบเข้า
ไปไปไปรีบเข้าเดี๋ยวไก่ออกเดี๋ยวไก่ออก
นี่เวลาป้อนนี่ต้องป้อนอย่างนี้นี่นี่นี่ก็โดนจิกเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็น
เออ
อา
ไหม่ ไก่เขาโดนจิกเห็นไหม
ไอเฮียไปจัดการเฮียจัดการ
มาเร็ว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 
เฮ้
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ เต็มเลยนะตอนนี้
แรงเยอะมากเลย
นี่มาที่มาป้อนมาป้อนแล้วมาป้อนแล้วมามาเห็นไหม
กระโดดจิก
เนี่ยมันเอาทั้งหมดเลย
ป้อนไก่แล้วเห็นไหม
เนี่ยมันเอาแล้ว
อุ้ย มันเอาไปเลยเหรอ
นี่ เอาป้อนไหมป้อนไหมเอากล้วยไหมเอากล้วยไหมอ่ะ เอากล้วยมา
โอ้ดูมันแบบหิวมากเลยโอ้โห
เฮ้ยดูท่ามันดิ
เยอะเลยเห็นไห้ม
โอ โอ้
โอ๊ยมันเอาไปทั้งอันเลยอ่ะ
ย
ไปแล้วนี่ไงมันเอาไปแล้ว
<laughs>
โอ๊ยไม่ไหวแล้วเฮียบอก
ฝ่าดงไก่ฝ่าดงไก่กุ๊กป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 ุ๊ก ไอ้พวกนี้เขาไม่หวงไข่เหรอครับ
เขาไม่ห่วงครับเขาไข่เสร็จเขาเดินออกเนี่ยเขาไม่มีความผูกพันเพราะเพราะไข่ไม่มีน้ำเชื้อนะมันไม่มีความผูกพัน
อ๋อ อ๋อถ้าเมมเชียเขาจะผูกพันกว่านี้เหรอครับ
ผูกพันเพราะว่ามันเกิดจากการทับแล้วเขาแล้วเขาจะต้องไปฟักไข่
เป็นลูกอ๋อ
นี่คือไม่มีสายใยอาหาร
เราต้องนั่งกกกกไข่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็ให้เขาเราก็เก็บได้เลยฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราถือกล่องเข้าไปด้วย
อ่าอ่าถ่ายรูปเก็บด้วยเก็บเป็น
โหนี่จากตูดเลยเนี่ยดูดิ
เออสดจากตูด
หลักฐานว่าเราได้เก็บไข่นะครับ
ดูดิมีขนจากตูดเลยอ่ะ
อ่า นั่นแหละ
นี่ไงมีบ้านเลยเนี่ยตรงนี้
ไปไปเก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บมาเร็ว เออขอหน่อยนิดนึง
พอลูก
ไปแล้วมันหัวไปแล้วไปแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ไปแล้ว
อยู่แล้ว
รอด้วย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 
คนเดียวไปแล้วกัน
เฮียเฮียมาดูก่อนมาดูก่อน
ไหนให้โชว์โชว์ไข่พี่ตูนก่อน
เอ๋
นี่นะครับไข่สดๆเลย
จากตูด
จากสูตรไก่
มองพี่ตูนสิลูก
นี่เฮียมองคือเฮียระแวงใช่ไหม
เฮียระแวงไก่อยู่
เขาให้ข้าวมันเขาให้ข้าวมัน
ไปไปกัน ถือดีๆนะ
พอไหม ไป คนนี้มีไข่คนนี้มีไข่คนนี้มีไข่
คนนี้ขโมยไข่มา
คนนี้ขโมยไข่จากการคนนี้เลย
กูไม่อยู่แล้ว
<laughs> ตอนแรกกลัวนะพอมองกล้องยิ้ม
เออ เราขโมยไข่มาแล้
ถูกต่างหาก
ว
<laughs> ได้อย่างเงี้ยก็ได้ได้
เออเออโอเคได้ได้อย่างนี้ได้นะ
ได้ธรรมชาติอย่างเงี้ยได้ดี ใช่
เฮีย
สวัสดีครับ
เฮียเห็นไข่สดเฮียจะขโมยไก่กลับบ้านเลยเหรอ
ขอตัวเอาไก่ไปทอดก่อนนะครับ
ไม่เอาไปฟักไข่เหรอ
เราจะกลับไปดำนาที่บ้านกันนะครับ ดำนาเลย
จิ้งจกใช่ไหมล่ะ
ใช่
ประมาณสักห้าหกต้นอย่างเงี้ยประมาณนี้นะจับอย่างเงี้ยเวลาจับจับอย่างงี้นะจับโคน ตัก
ไม่เปลี่ยนไม่น่าจะได้
มันไม่โดนหรอกมีมันตื้นอยู่
เนี่ยเนี่ยอาที่ตื้นๆฮะอาที่ว่าน้ำตื้นๆเนี่ย
ตื่นมากเลยเนี่ยเกือบข้อเข่าพี่อะ
พอพอฝนมาตกมันต้องสูบน้ำออกไง เนี่ยเนี่ยอาที่ตื้นๆเนี่ยแค่นี้เอง
เดี๋ยวไป
เนี่ยเห็นภาพเลยเนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยแค่นี้เองฮะ
จับโคนเหรอฮะ
จับโคนครับจับโคน จับโคนแล้วก็ปัก แค่นี้ฮะดึงออกมาดึงออกมาต้นกล้าดึงออกมา ดึงมากระจุกหนึ่งเนี่ยขนาดนี้นะฮะ
อ่ะน้องเร็วเปลี่ยนเกงไหมคะ
ตอนปิดก้อนแล้วก็
เดี๋ยวเกง
นี่ ระยะห่างประมาณนี้ประมาณแค่นี้
อ๋อมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ครับครับ
เฮียสนุกนะ
ไม่ตกครับ
ไม่ตกตกไปก็เดี๋ยวก็ขึ้นมาอาบน้ำลูก
เออเข้ามาเข้ามามาได้เลย
เฮ้ย
น้ำไปให้เลยเอาไหม
เออเดี๋ยวแพ้เปิดน้ำให้หน่อยนะ
อ่าโอเคไหม
ไม่เป็นไรล้มเดี๋ยวพี่เขาก็เอาขึ้นมาลูก
ใช่ใช่
ใช่
มากันเลยมามามาดำนาปลูกข้าวดีแล้วอีกสามเดือนเราก็จะได้มาเกี่ยวกันเอามาต่อนี้เลยฮะ ต่อถึงระยะห่างได้เลย
ปักเลย
ใช่ อ่า นั่นอ่ะนี่งานอ่ะ
อ่าสุดยอด
ปกติน้ำมันจะต้องลงกว่านี้เยอะเพราะนี่น้ำน้ำเป็นน้ำฝนนะ
อ๋อ
เราต้องสูบน้ำให้น้ำเหลือแค่ต้นข้อเข่าเนี่ยแค่นี้
อ๋อไม่งั้นมันตายใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นน้ำตายครับ
น่ารัก
น่ารักมุ้งมิ้ง
เออ
อ๊บอ่า โอเค เก่ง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 
ของจริง
เฮียบอกลงไปถึงจะ
ชอบใจหาชุดมาด้วยแล้วชุดก็เหมือนชาวนาเลยนะ
อืม
มันลงไปนั่งเลย
เอ
เออนั่งเอ
อนี่ภาพนี้ภาพนั่งอย่าง
อ
น้องมองกล้องด้วยมอง
นี้นั่นน่ะตอนอย่างนั้นน่ะภาพนั่งอย่างนี้แหละนี่แหละของจริง
ยอดอ่ะ
นี่แหละใช่
ทุ่มเทสุด
นี่
สู่งาน
โอ้โห
เลย
ทุ่มเทต้องมา
ทุ่มเทเพื่อคลิปมากเลยเฮีย
นี่เลย
ๆอืม
โอ้โห
ปึ๊บ
ใครดูคลิปนี้ต้องกดไลค์แล้วนะ
เออ
เออ
และตอนนี้ผมก็ดำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
แล้วเป็นยังไงบ้างชอบไหม
สนุกดีครับ
สนุกกว่าที่คิดใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนนะ
<laughs> จริงเหรอเออ
ตอนแรกร้อนใช่ไหม
ใช่
แล้ว
แต่พอ
อืม
เออแล้วดูดิภูมิภูมิดำดำอยู่แค่เนี้ยแล้วชาวนาเขาดำเห็นไหม
แต่พอได้แล้วมันก็ไม่ร้อน
ทั้งหมดนี่เลยอ่ะใช้เวลาหลายวันเลยนะ
หลายวันกว่าจะปัก
ใช่กว่าจะได้ข้าวมาทีนี้เด็กๆเวลากินข้าวก็ต้องเป็นยังไงต้องเป็นยังไง
กินให้หมด
กินให้หมดใช่ไหมเราต้องเห็นคุณค่าของข้าวเห็นคุณค่าของอาหาร
เออ นี่ทำจริงทำจริงทำจริง
โอ้โหเล็บ เออ
ทำจริงทำจริง
แล้วนู่นนู่นนู่นดูคนดูคนทำทิป
สะอาดจั๊วะ
ดูคนดำทิป
สะอาดจั๊วะ
ดำนาทิปโอ้โห
<laughs>
ไหนไหนบอกแบบนี้หน่อยว่ามาเที่ยวแบบนี้สนุกไหมคะ
สนุก
เป็นบรรยากาศเนาะ
ถ้าชอบพักผ่อนแนวธรรมชาติแบบนี้หรือชอบทำกิจกรรม
เก็บไข่เลี้ยงควาย
ดำนา
และอื่นๆอีกมากมายก็อย่าลืมมาที่นี่เลยนะครับอยู่ที่บ้านปลายดินนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับบ้านปลายดินนะ
บ้านปลายดิน
ถ้าชอบ
ถ้าชอบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย